โอเคครับผมก็มาอยู่กันในเกม Demon Slayer นะผมซึ่งในวันนี้ผมก็มา จะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะผมซึ่งหาคู่ยากมากเลยนะผม หาคู่กว่าจะเจอนะผมอย่างนานนะ อ่า ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครใหม่นะก็คืออุซุยเท็นเง็นนะผม มา หาคู่อย่างนานนะครับ ปึ๊บ กันก่อน เน็ตเน็ตอย่ากระตุกนะเว้ย ลุกหลบหลบไหม หลบไม่พ้น แม่งเลย กันไม่ทันนะโอเค เขาเล่นเป็นนะเออ ฮึบ จับจับรีเซ็ต อ่าได้ด้วย เน็ตกระตุกนิดหน่อยนะครับ เออโดนไปเลยลบก่อน นี่อ่าได้ด้วย ไม่ได้ฮะได้แค่นี้ ได้ละ นี่ควงควงแบบวิชาสองดาบโอ้โหอย่างเท่นะ แม่ เท่จริง อุซุยเท็นเง็นนะผม เฮ้ยอย่าไปกดผิดเวละ เข้าไหม ไม่ถึง จะจับซะหน่อยเมื่อกี้ เกมนี้คือข้อเสียมึงคือมึงหาคู่นานมากครับเอาจริง เอาละ โอ้ไม่ได้ เฮ้ย ตีไปไหนวะ ตีต่างคนต่างตีไม่โดนเมื่อกี้หลบก่อนแป๊บนึง กดกดผิดท่าโอ้ยเด้อไปเลย โอ้ผ่านละ เสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้ว มา ฮึบ ต้องหลบก่อนเลย ฮึบเสร็จโอเค ฮึบโอเค ไม่เคาน์เตอร์ไม่ทัน กว่าจะลงพื้น ฮึบ เน็ตมันกระตุกกระตุกหน่อยเล่นยากครับ นี่เบ่งพลังอัดหน้า ฮึบ ฮึบ เสร็จละ อืม กาอากาศ ฮ่า เอาเลย จริงๆไม่น่าใช้นะครับ เออ น่าจะเก็บท่าไม่ตายไว้ตาต่อไป แต่ผมอยากเท่ อยากหล่อก็เลยต้องใช้ นะผม เหือ หนีก่อน มันมีสองเกต เข้ามาดิ เข้ามาดิครับ โอ้ ลบลบ ควงรอ ควงรอ โอ้ โอ้โห คอมโบเทเนียนแม่งมันมากเลย เล่นมันมาก ถ้า ถ้าไม่กระตุกน้ำมันกว่านี้ ไม่ได้ เอือกระแสน้ำมนต์เหือกระเด็น โอ้ เฮ้ย เสร็จ ดูมันกดรัวๆ เอือเคาน์เตอร์ผิดจังหวะ ชีวิตเปลี่ยนเลย สวยละ ตาตัดสินจะใครจะชนะมันไหมเนี่ย โอ้โห ชิด แม่งเอ้ย น่าจะยากแล้วครับผม อ่ะ มันเล่นในท่านี้เราก็ลืมไป ถ้าซ้ำท่าซากมันยังจะโดนอีก บ้าเอ้ย จะแพ้ไหมเนี่ย คือเชื่อ ก็ซูซีอยู่ หลบหลบกันเลยจังหวะนี้ เสร็จ เฮ้ย เอาละ โดนด้วยเย็ดแค่เอาอะ มันจบแล้วล่ะ ชนะเฉย โคตรตึง นะผมเดี๋ยวให้เขาแก้มืออีกตาหนึ่ง คนนี้เล่นด้วยอ่ะ สันทาโร่อะไรกูได้ศูนย์อสูรเอ็นมั่ว เออไอเอ็นมั่วแม่ง โคตร โคตรไม่อะเอ็นโมเอ็นเอ็นโมโกงกว่าไอตัวนี้นะ ไอตัวนี้แค่จับจังหวะให้ได้ก็ ชนะได้อุ้ย โดนละ หลบ โอ้โหผิดทาง พุ่งไปผิดทางครับพี่เทนเงิน เฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบได้ โอ้โดนด้วยเฮ็ดเท่ ต้องหลบดีๆ อ่าฮะจับได้ ราคาคือนินจาไงล่ะ เป็นนินจาก็ต้องเร็วอยู่แล้ว ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โหโดนโอ้โหชิด ถึงมันจะ กะจังหวะจับจะกะจังหวะมันก็ยากอยู่ดีอ่ะ
俺が行く。これでいい。
เสร็จ โอ้ไม่เสร็จละ ไม่เสร็จละอะไรเงี้ย
俺の準備はもう終わってる。俺が行く。
อืมแม่งจับจังหวะยากจริงตัวนี้
俺の準備は
โอ้
これでいい。
โอ้ไม่ได้
俺の準備はもう俺が行く。これでいい。
โอ้โดนอยู่มันแรงจริงๆ
俺が行く。
ไกลแถมไกลแถมยังโกงอีกแม่งโอ้ไปกดเคาน์เตอร์ทำไมวะมันเป็นสายจอระยะไกลเราจะไปกดเคาน์เตอร์มันทำไมวะโอ้ยากเลยเจอแต่ตัวตัวตึงๆทั้งนั้น
俺が行く。
โอ้
俺の準備はもう終わっ
โอ้ นึกว่าจะเคาน์เตอร์เอ้ยนึกว่าจะเข้ามาเจอเคาน์เตอร์รอเมื่อกี้
俺が行く。
ไม่ได้ฮะเออน่าจะแพ้ตานี้
俺の準備。
เลเวลสองตายไหมวะตายเลย
勝負あり。そこまで。